เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ฮะตอนนี้อยู่กับผมเบิร์ด MOBYDICK ฮะโดยในวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูฮะแต่ว่าผมจะมา unboxing ของขวัญสุด rare ฮะจากทีมงาน Identity V นั่นเอง โดยทีมงาน Identity V เนี่ยมีการติดต่อผมมาว่าอยากจะส่งของขวัญเป็นการตอบแทน ที่เราเนี่ยสนับสนุนตัวเกม Identity V หรือหลายๆ คนอาจจะเรียกว่า Identity ไฟว์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับเกมนี้ฮะผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์จีนวันแรกที่มีการเปิดให้เล่นเลยนะครับผม โดยวันนี้ก็ของขวัญมาถึงเป็นที่เรียบร้อยฮะทีมงานส่งมาแล้ว ซึ่งกล่องใหญ่มาก ผมยังไม่ได้ดูนะว่าภายในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็กล่องมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบกล่องนิดนึงนะครับ แล้วกล่องมันก็จะใหญ่ขนาดนี้เลยฮะโอ้โห มาเริ่มเทิมนะฮะนี่คือกล่องที่เขาส่งมาให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร แต่ว่าของค่อนข้างจะเบานะฮะไม่ได้หนักมากแต่กล่องใหญ่ฮะเดี๋ยวผมขอเลื่อนเก้าอี้นิดนึงโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะฮะว่ากล่องนี้มันมีอะไรอยู่ด้านใน ซึ่งผมหามีดคัตเตอร์ไม่เจอเจอแต่ใบมีดคัตเตอร์ เดี๋ยวเราใช้ใบมีดคัตเตอร์แล้วกันฮะแล้วก็เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า ข้างในมันมีอะไรนั่นเองนะฮะกรีดก่อนนะครับผมบอกเลยว่ากล่องใหญ่เวอร์นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการโปรโมทไอตัวเกมหรืออะไรนะฮะมันเป็นการ unbox นะฮะสำหรับกล่องของขวัญอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า ทีมงานเขาบอกว่าเขาให้แทนด้วยใจเลยนะฮะ อันนี้โต๊ะจะสั่นๆเนอะผมไปโดนกล้องนะฮะ แล้วมีคัตเตอร์ผมก็ไม่รู้หายไปไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ว้าว เฮ้ย เห็นสิ่งแรกแล้วครับผม มีหลายอย่างมากครับผม มีหลายอย่างมากๆ โอ้ น่ารัก น่ารักมาก เดี๋ยวผมวางมีดก่อนนะครับผม อย่างแรกครับผม โอ้โห โคตรแรงมั้ง อย่างแรกคืออะไร เดี๋ยวผมวางข้างล่างได้ไหมอะกล่องมันใหญ่นะฮะ มีอยู่เท่าที่ผมเห็นคือมีอยู่ด้วยกันสามอย่างสามอย่างเท่าที่ผมเห็นนะ อย่างแรกนะครับผม มันคืออันนี้ เหมือนจะเป็น ถุงผ้าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะแกะนะครับผม เราไม่แจกนะ เราไม่แจก เราไม่ขายต่อใครทั้งนั้นนะ เราจะแกะนิดนึงครับผม อืม ก็ซีลมาก็เป็นถุงนะฮะ น่าจะเป็นถุงผ้าแหละนะครับผม เป็นลาย Identity V หรือเปล่า นะครับ นี่ ด้านหลัง เขียนว่า Identity V นะครับผม หลายๆคนอาจจะเรียก Identity ไฟว์ อย่างที่ผมบอกนะ ก็แต่ว่าผมติดเรียกว่า Identity V ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ อย่าไปซีเรียสเรื่องชื่อมันมากนะฮะ เรารู้ว่าคือเกมอะไร อันนี้คือของแท้แน่นอนนะ ส่วนด้านหน้านะครับผมจะเป็นลายสกรีนนะฮะ เขียนว่า Merry Christmas นะครับผม แล้วก็มีทางด้านของอ่าเกอิชาอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็น Jack the Ripper นะครับ ตรงนี้เป็นทางด้านของ Joker นะฮะ รู้ว่าตัว อะไรนะ Smiley Face ใช่ไหมโอเค แล้วก็รอบๆนี้ก็เป็นประดับเหมือนคล้ายๆกับเอ่อ Merry Christmas นะครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนกวางเรนเดียร์ปะกวางเรนเดียร์ไม่ใช่กวางเรนเดียว กวางเรนเดียวนี่ขี่รถสวนเลนไม่ได้ นะครับผม โอเค ด้านในก็เป็นถุงผ้าครับผม แล้วก็มี ที่ใส่แบบตรงนี้ได้ด้วยอ่าใส่แบบว่าใส่นิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีแค่โลโก้แล้วก็ข้างๆนะครับผมมีเป็น เป็นตรานะครับเป็นตราอ่า Merry Christmas นะฮะแบบนี้นะครับผมก็เป็นรูปเดียวกับด้านหน้าถุงด้านหลังก็จะเป็น คิว อาร์ Code ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าสแกนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะลองสแกนดูนะฮะแล้วก็อีกป้ายหนึ่งก็เป็นป้ายเลขห้านะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Identity ไฟว์ หรือว่า Identity V นั่นเองนะครับมีการสแกนเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองสแกนดูรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมมันจะสแกนได้นะ เดี๋ยวเราไปกันแบบเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวผมสแกนสแกนอ่า สแกน คิว อาร์ Reader ผมอยากจะรู้ว่าสแกนแล้วมันได้อะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคำว่า Identity V อยู่ด้วยนะอ่าเห็นปะ Identity ไฟว์ นะครับผมอ่าผมจะสแกน โป๊ะเข้าไป สแกนแล้วยังไงเอ่ย สแกนแล้ว ยังนิ่งอยู่ฮะไม่เป็นไร กำลังอ่านอยู่ อ๋อมันก็จะเข้าเป็นแอปของเขาเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวขอสแกนอีกอันหนึ่งนะฮะ สแกนอีกหนึ่งอัน มา โบ๊ะเข้าไป ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเข้าเข้าแอปนะฮะเข้าเข้าแอปของ Identity V อ่ามันจะเข้า WeChat ก่อนเนาะโอเคอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมก็เดี๋ยวเรา วางโทรศัพท์อันนี้ก็คือของสิ่งแรกเป็นถุงผ้าสีแดงสวยงามนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะแข็งแรงนะฮะแข็งแรงมีการปิดกระดุมตรงนี้ได้ด้วยนะ ปิดกระดุมนี้ได้ด้วยอ่านี่ครับเออก็สะพายเนี่ยลองสะพายดิสะพายให้ดูนะครับอ่าผมจะบอกว่าผมไม่ได้ใส่กางเกงนะผมใส่บ็อกเซอร์นะฮะเออถ้างั้นไม่ต้องไปดราม่าถ้าเกิดเห็นบ็อกเซอร์ผมนะฮะเอ๊ะเป็นไงสวยไหมสวยโอ้โห นี่ไปจ่ายตลาดได้เลยเนี่ยเฮ้ยสวยได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยสวยสวยสวยชอบชอบขอบคุณทีมงานที่ส่งมาให้ฮะ โอเคนี่คือสิ่งแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพับวางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปชิ้นที่สองชิ้นที่มันแรที่สุดเดี๋ยวเราเอาไว้สุดท้ายเลยแล้วกันชิ้นที่สอง เฮ้ยมันมีมากกว่าสามชิ้นนะฮะเดี๋ยวเอานี้ก่อน นี่ นี่คือเอานี้เป็นชิ้นที่สองแล้วกันคือตอนแรกผมนึกว่ามันมีสามชิ้นแต่มันไม่ใช่ฮะน่าจะมีประมาณสี่ สี่ห้าชิ้นเฮ้ยมีเยอะกว่านี้อีกเดี๋ยว เฮ้ยมาอีก เฮ้ยมีมาอีกเฮ้ยเยอะไปเปล่าโอ้ยเพียบ โอ้ยอะไรอะไรขึ้นเต็มไปหมดน่าจะเป็นเฟซ เฟซบุ๊กนะฮะโอเคเดี๋ยวปิดไปก่อนอันนี้ก็คือ เป็นพวงกุญแจเห็นชัดไหมเอ่ย แสงมันตัดเนาะอ๋อโอเคประมาณนี้เป็นพวงกุญแจ Merry Christmas นะครับผมก็เป็นพวงกุญแจของ Identity ไฟว์ หรือ Identity V นั่นเองก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะเอาไปห้อยทำอะไรได้แล้วด้านหลังนี่เป็นเหมือนภาษาจีนแปลว่าน่าจะส่งมาจากเมืองจีนเลยนะครับจากทีมงานจริงๆเลยนะฮะ โอเคสวยงามนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปห้อยพวกพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์หรือว่าพวงกุญแจรถยนต์อะไรก็แล้วแต่รถพวงกุญแจบ้านก็ห้อยได้นะครับผมโอ้ยแล้วก็มีโลโก้นี้ด้วย คือเป็นของแท้นะ เออ มันคือของแท้ไม่ใช่ของก๊อปนะครับผม โอเค ต่อไปฮะ จะเป็นทางด้านของ อันนี้คือชิ้นที่สาม เป็นเข็มกลัดนะฮะ เป็นเข็มกลัดเห็นไหม เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดู โอเค กล้อง โอเค ได้ ประมาณนี้แหละ ก็คือรูปด้านหน้าก็เป็น Merry Christmas นะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Identity ไฟว์ อยู่นี้เหมือนกันนะครับผม แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบเออรายละเอียดภาษาจีน ซึ่งผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ เป็นเข็มกลัดนะฮะ อันนี้คือชิ้นที่สามนะฮะ ต่อไปชิ้นที่สี่นะครับผม ชิ้นที่สี่คือสิ่งนี้นะด้านหลังมีสกรีนว่า Identity ไฟว์ หรือ Identity V นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบเดิมเลยนะครับผม ก็คือจะเป็นอ่า Merry Christmas นะฮะ แล้วก็มีทางด้านของอ่าตัวตลก Joker Smiley Face นะฮะ Jack the Ripper นะฮะ เกอิชานะฮะ มีกวางอยู่ตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้ตรงหนึ่งตัว มี Merry Christmas ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแผ่นรองแก้วนะครับผม ถ้าเกิดให้ผมดูก็คือจะเป็นแผ่นรองแก้ว เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก็ได้ อันนี้มันแกะได้ อีกสองอันมันยังแกะไป มันมันแกะแล้วมันขาดเลยก็ยังไม่แกะ โอ้ย อันนี้ก็ขาดเหมือนกันแฮะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้ไปขายใครอยู่แล้ว เออ เอาไม่แกะเอาไว้งี้แหละ เออ นี่ก็คือแผ่นรองแก้ว แก้วน้ำผมมีไหมไม่มีว่ะ งั้นเดี๋ยวเอานี้วางแล้วกัน เออ ประมาณนี้ เออ ได้ไหม โอเคเนาะ เป็นแผ่นรองแก้ว เฮ้ย ก็หนานะครับ ความหนาค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยครับ หนาประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบเกือบเซนได้นะครับ แล้วก็ถามว่าได้ใช้ไหมผมน่าจะได้ใช้เพราะผมต้องกินน้ำบ่อย แล้วน้ำเนี่ยมันชอบหยดลงโต๊ะนะฮะ อันนี้น่าจะได้ใช้บ่อยมากๆนะครับ ส่วนเข็มกลัดก็เดี๋ยวไปงานอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยใช้แล้วกัน อันนี้คือไปสี่ชิ้นละ ชิ้นที่ห้าครับผมที่เราได้มานะครับผม มันคือสิ่งนี้ อ่า เมื่อกี้เราตามหาแก้วใช่ไหม ไม่ต้องหาเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้แก้วใบนี้นะฮะในการดื่มน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะด้านในออกมาดูเลยนะครับผม ทุกอย่างคือของแท้ส่งตรงมาจากเมืองจีนแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้โบ๊ะเข้าไปครับผม แล้วก็เปิดออกมา ว้าว เป็นน่าจะเป็นแก้วแบบว่าเก็บความร้อนได้ เก็บความเย็นได้นะฮะ แล้วก็เปิดออกมา เดี๋ยวนะ โอ้ยมันติดอ่ะ อ๋อ ต้องมาดึงแก้วได้เลย โอเค โง่ โง่ ผมโง่เอง อันนี้คือกล่องไม่มีอะไรละ ในกล่องไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนนะฮะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นแก้ว โอ้โห น่าจะเป็นจากเซรามิกไหม เออ ค่อนข้างจะสวย แล้วสีแบบ สีแดงสดมากครับ สีแดงแบบสดๆเลยนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับผม มันมี อ่า อย่างนี้ อันนี้ก็คือปิดถูกปะ ปิดเอาไว้ แล้วก็สมมติว่าเราจะดื่ม แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็ ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นแก้วนะฮะ แล้วก็ฝานี้เอาออกได้ ข้างในเป็นเซรามิกค่อนข้างจะหนานะครับ หนามากๆนะครับผม อันนี้ไม่ได้ขายของนะ เออ อันนี้คือของขวัญที่เขาส่งมาให้นะครับผม ด้านล่างก็จะมีแบบกันแบบกันลื่นด้วย แล้วก็มีโลโก้ Identity ไฟว์ Identity V นั่นเองนะครับผม ก็ใส่ร้อนได้ใส่เย็นได้ฮะ แล้วก็ลายค่อนข้างจะสวยงาม ก็เป็นลายเดิมนั่นแหละ ลายที่เราเห็นเห็นกันอยู่เมื่อสักครู่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวปิดก่อน ปิดไงวะเนี่ย โอเค ปิดแล้วเรียบร้อย ส่วนโลโก้ เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนวะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ Merry Christmas นะฮะ มีโลโก้ Jack มีโลโก้ Smiley Face มีโลโก้เกอิชานะฮะ ด้านล่างก็เป็นกวางเรนเดียร์นะฮะ ก็สวยงามครับ แล้วก็ น่าใช้มากๆ เดี๋ยวผมจะไปล้างแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ผมจะ stream แล้วผมจะใช้แก้วใบนี้เลยพร้อมแผ่นรองแก้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ของชิ้นสุดท้าย น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้ว เท่าที่ผมเห็นนะฮะ อันนี้จะเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุดละนะครับผม เดี๋ยวผมจะก้มไปนิดนึงนะฮะ แล้วมันก็คือ หมดละ สิ่งนี้นี่เองนะครับผมนี่เป็นไงฮะเขาบอกว่า Merry Christmas นะก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมด้านบนมีโลโก้ทางด้านของ Identity Five นะฮะตรงนี้เป็นเหมือนทางด้านของต้นคริสต์มาสนะฮะต้นคริสต์มาสเนี่ยเหมือนกับต้นที่มันอยู่ใน map อ่า Leo Memory เลยนะฮะก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็รอบๆนี้จะเป็นทางด้านของ Jack the Ripper เห็นปะเป็น Jack the Ripper ใส่ชุดซานต้า Jack the Ripper ใส่ชุดซานต้า Jack the Ripper มีทั้งหมดห้าตัวนะครับมีทางด้านของอ่าตุ๊กตา ตุ๊กตาหิมะด้วยหนึ่งตัวนะฮะรอบๆก็จะเป็น เป็นทางด้านของต้นคริสต์มาสนะฮะอันนี้คือด้านหลังของกล่องนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า แล้วด้านหน้าของกล่องมันก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตุ๊กตาแจ็คใส่ชุดคริสต์มาสนั่นเองเอ้ยชุดซานตาคลอสเออไม่ใช่ชุดคริสต์มาสชุดซานตาคลอสนะฮะแต่ว่าเหมือนบล็อกมันจะหลุดๆนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแกะมาดูกันแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของทางด้านของ Identity Five นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์บอกว่าอันนี้คือของแท้นะครับผมเป็นซีลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวอยเป็นซีลอะไรอย่างงี้ป่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะฮะแล้วก็เราจะได้ดูแบบเต็มๆนะฮะ แกะออกมา แล้วเราก็แกะออกมานะครับผมอ่า ฟ้าบโอ้โห ใหญ่โต อันนี้ก็คือ unbox แบบสดๆไปเลยเนาะเออคือผมก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลย โอ้ดึงไม่ออกครับ ดึงไม่ออกฮะแป๊บหนึ่งครับ อืม อู้ ไงวะเนี่ย แกะไงเนี่ย มันเอาไม่ออกครับ มันอุ้ยขาดด้วยผมอยากเก็บกล่องไว้อะผมไม่อยากฉีกนะครับ อืมถ้างั้นผมเอามือล้วงได้ไหมอะ ว้าว ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมต้องหาวิธีเอาออก ก่อน เอ อ๋อแกะอย่างนี้ได้โอเคแกะออกมาได้แล้วฮะจะเป็นอย่างนี้ ที่ผมว้าวก็คือ จะมีของด้านตุ๊กตาแจ็คนะครับผมนี่ โอ้ยมันจะเป็นแบบว่าแข็งๆที่เราสามารถที่แบบขยับได้ฮะดูแบบขยับแบบขาแขนได้แบบเอ้ยขางอได้อะไรเงี้ยเห็นปะงอได้เอาตรงๆได้นะฮะอันนี้คือทุกคนเห็นปะหัวแจ็คมันจะโล้นๆถามว่าทำไมหัวแจ็คมันโล้นเพราะว่าหมวกมันหลุดนะฮะเมื่อกี้หมวกมันใส่หมวกอยู่แหละแต่ว่าผมหยิบแล้วมันหลุด เดี๋ยวผมใส่แต่งตัวให้มันหน่อยนะครับนี่เซนต้าแจ็คนะครับ แล้วก็นี่ครับแขนเห็นไหมตรงนี้ก็จะถือเป็นทางด้านของถุงของขวัญนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของ Jack the Ripper นะฮะนี่มีถุงของขวัญด้วยนะฮะซานต้านะครับผมตรงมือของเขาถือดอกกุหลาบนะฮะสำหรับ Jack the Ripper เนี่ยรู้สึกว่าอ่า อะไรนะเครื่องประดับของเขาที่เป็นดอกกุหลาบเนี่ยจะวางขายเร็วๆนี้นะฮะในตัวเกมนั่นแหละก็ไปใช้ เหรียญใช้เงินในเกมซื้อเอานะครับอันนี้ก็คือสวยงามนะครับแล้วก็มีถุงแล้วก็ยังมีอีกยังไม่หมดนะครับผม Jack the Ripper ครับจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือกรงเล็บนั่นเองนะครับผมผมสามารถเอาตรงนี้ออกได้นะฮะถ้าเกิดผมไม่อยากให้มันถือ ถ้าเกิดผมไม่อยากให้ Jack เนี่ยเขาถือทางด้านของถุงเนี่ยเราเราสามารถเอาออกได้นะฮะเราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมดึงออกให้ดูนี่ดึงออกไปแล้วนะครับผมผมจะเอียงๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีใครถ่ายให้ผมไงผมถ่ายคนเดียวนะครับผม แล้วก็เราสามารถใส่ไปที่มือของ Jack ได้เลยนะครับผม Jack ก็จะมีทางด้านของกรงเล็บเห็นเปล่า Jack the Ripper มีกรงเล็บด้วยแล้วอีกมือหนึ่งก็จะถือทางด้านของดอกกุหลาบนะฮะค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็นี้เอียงๆหน่อยอ่าสวยงามเป็นไงเด็ด ยังไม่หมดครับผมหมวกมีสองใบนะครับผมหมวกอีกหนึ่งใบของ Jack นะฮะเดี๋ยวผมก้มนิดนึงครับ ผมต้องก้มนิดนึงฮะอ๋อ เพราะว่าอุปกรณ์เขาค่อนข้างเยอะแล้วนี่หมวกอีกหนึ่งใบของ Jack the Ripper ครับผมนี่สามารถเอามาใส่ได้นะฮะอันนี้คือผมมาใส่ตัวผมเองได้ไหม เออก็น่ารักดีนะเออลองถอดหมวก Jack นี้ออกครับ แล้วใส่หมวก Jack นี้เข้าไปฮะนี่ เป็นไงเฮ้ย มันเป็น magnet เป็นแม่เหล็กนะครับผมอุ้ยอุ้ย มันติดได้เลยนะครับเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแม่เหล็กนิดนึงนะครับผม แล้วก็งุ้มๆหน่อย ประมาณนี้มันอ่าผมจัดไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเบี้ยวว่ะ ทางนี้ทางนี้เออเออทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค ประมาณนี้อันนี้ก็คือ Jack the Ripper ครับเป็นตุ๊กตานะโอ้โหชอบมากเลยครับผมเดี๋ยวผมแต่ผมชอบทางด้านของหมวกซานต้ามากกว่านะเออผมว่ามันเข้ากันมากกว่านะฮะเพราะว่าเข้ากับชุดของเขามากๆนี่นะครับผมก็เป็นของขวัญนะฮะเป็นการ unboxing นะฮะของทางด้านของที่อ่าเป็นของขวัญที่ทีมงาน Identity V ส่งมาให้ผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆฮะอย่างแรกเดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนนะฮะก็จะมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกก็คือจะเป็นทางด้านของ เดี๋ยวผมวางตัว Jack ก่อนนะ อย่างแรกคือเป็นถุงผ้านะครับผมอ่า Jack Jack นั่งตักผมไปแล้ว เป็นถุงผ้านะฮะอันนี้คืออย่างแรกนะฮะอันนี้คือถุงผ้าอืมก็สวยเดี๋ยวเอาไปให้แม่ใช้ก็ได้แม่ไปแม่ชอบไปตลาดนะฮะเอาไปให้แม่ใช้ได้นะฮะสีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนอย่างที่สอง สาม สี่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของพวงกุญแจนะครับผมมี เข็มกลัดนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผมอันนี้อันนี้คือแผ่นรองเมาส์นะครับผมอันนี้คือสอง สาม สี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับผมชิ้นที่ห้านะครับผมชิ้นที่ห้าก็จะเป็นแก้วเซรามิกนะฮะเป็นแก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็นซึ่งเราสามารถเอามาดื่มได้จริงๆนะฮะ อ่าโอเคนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของตุ๊กตา Jack the Ripper นั่นเองนะครับผม มีเพื่อนผมหลายคนนะบอกว่าเฮ้ยอยากได้ตุ๊กตาแจ็คเนี่ยหาซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะถามทีมงานให้อีกทีแล้วกันนะครับผม แต่เนี้ยเขาไม่ได้ส่งมาให้ขายของหรือโปรโมทอะไรทั้งนั้นนะฮะเขาแค่ส่งมาเป็นของขวัญ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ให้กับผมนั่นเองนะฮะนี่แล้วแจ็คใส่ถือนี้อ่าแจ็คมีถุงอันนี้ด้วยเดี๋ยวห้อยไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานที่ส่งของขวัญสุดพิเศษมาให้ผมนะฮะขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูคลิป Identity V ก็อย่าลืมติดตามช่อง MOBYDICK เอาไว้ด้วยนะฮะวันนี้น่าจากลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ